โรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวย จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็น 2 รูปแบบ คือ 1. การเรียนการสอนในรูปแบบออนดีมานด์ 2. การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ แบ่งเป็น นักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรียนในรูปแบบออนดีมานด์ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนในรูปแบบออนไลน์ 1. รูปแบบออนดีมานด์ เป็นการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน โดยครูจัดทำสื่อวิดีโอ อัปโหลดลงแอปพลิเคชัน YouTube แล้วส่งให้นักเรียน เพื่อเป็นสื่อประกอบการเรียนของนักเรียน 2. รูปแบบออนไลน์ เป็นการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด มีการโต้ตอบระหว่างครูกับนักเรียน โดยโรงเรียนจัดการเรียนรูปแบบออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม Cisco WebEx การดำเนินการทั้งสองรูปแบบเป็นดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออยทุกคนถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเต้นพร้อมกับคุณครูกันเลย
ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่
หลังจากที่เด็กๆได้เต้นตามคุณครูอย่างสนุกสนานแล้ว
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคน หมู่ที่หนึ่งนะคะ ได้แก่
หมู่ที่1 โปรตีน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนัตตี้นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเพนและคุณครูนัตตี้เช่นเดิมเด็กๆพร้อมที่จะฟังเพลงสนุกๆจากคุณครูนัตตี้หรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไป
ไปฟังเลยค่ะ
ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า
ได้ฟังเพลงไปแล้วเด็กๆสนุกกันไหมคะ แล้วจากฟังเพลงเสร็จแล้วคุณครูก็จะพาเด็กๆมาฝึกแจกลูกสะกดคำ
ใจ มาจากสระไอไม้มลาย ประสมกับพยัญชนะ จ ออกเสียงว่า จอ ไอ ใจ
คุณครูก็ยังมีใบงานฝากให้เด็กไปทำต่อที่บ้านสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
Hello พบกับครูขิมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขิมมีเพลงให้นักเรียนได้ร้องได้เต้นกันนะคะ ชื่อเพลงว่า Hello how are you ไปเต้นด้วยกันเลยค่ะ เย้ Hello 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 how are you? I'm fine I'm fine. เราจะมาดูความหมายของเพลงนี้กันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง อันดับแรกนะคะคำว่า hello hello นะคะ แปลว่าสวัสดี สวัสดี ออกเสียงตามคุณครูนะคะ hello hello
สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะสำหรับวันนี้คุณครูมีมาตราตัวสะกดแม่กงมาฝากเด็กๆ จะเป็นอย่างไรจะได้ติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้น้องลิงจะมาสอนเรื่อง แม่กงกันนะคะ
นักเรียนมาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ลูก
นักเรียนที่เข้ามาแล้วเปิดกล้องด้วยนะคะไหมคะ
ในวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพรพนิษฐ์ปีเล็กในรายวิชาเพศวิถีศึกษาส่วนใหญ่แล้วนะคะ พวกเรารู้เรื่องเพศจากใครหรือว่าจากช่องทางไหนบ้างเอ่ย
2ค่ะ246คูณกับ 10,000ทีนี้ เอ้าถามคำถามเดิมยังจะตอบได้ไหมอะไรคือจำนวนนับ
246ค่ะ
246ค่ะ
การวัดและประเมินผล 1. วัดและประเมินผลจากการทำใบงานโดยความร่วมมือกับผู้ปกครอง 2. วัดและประเมินผลจากการใช้แอปพลิเคชัน หรือ Google Sites และ Google Form
ผลการจัดการเรียนการสอน ของโรงเรียนโนนศิลาไกรฤกษ์ราษฎร์อำนวยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่ง โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์และก็ on demand ซึ่งผลการจัดการเรียนการสอนก็ออกมาเป็นที่ น่าพึงพอใจดังนี้ 1. นักเรียนมีความสนใจใส่ใจและมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนทั้งสองรูปแบบ สังเกตได้จากการเข้าเรียนและก็การส่งงานของเด็กนะซึ่งมีความพร้อมเพรียง 2. นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้ดิจิทัล เพิ่มขึ้นตามช่วงวัย อันนี้สังเกตได้จากการสืบค้นข้อมูลของเด็กๆนะครับผ่านการสั่งงานของ ครูที่ได้มอบหมายให้นะซึ่งเด็กก็ได้ทำการค้นคว้าและก็ส่งงานได้ตรงเวลา ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on demand ปัญหาแรกก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ของนักเรียนบางคนไม่มีความเสถียรส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ นะการเรียนการสอนเนี่ยไม่ทันเพื่อน 2. กระแสไฟฟ้า นะในพื้นที่ดับบ่อยไม่มีความเสถียร 3. นักเรียนบางคน ไม่เข้าเรียนในบางชั่วโมง และขาดเรียนบ่อยและไม่ส่งงานในระบบ on demand ซึ่ง โรงเรียนก็มีแนวทางแก้ไขปัญหานะร่วมกันทุกภาคส่วนได้แก่ครูผู้ปกครองและก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ โดยแนวทางแก้ไข นะมีดังนี้ 1. ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขออนุมัติการจัดหาอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนทุกคน 2. ประสานงาน กับการไฟฟ้าอำเภอสัตขันธ์เพื่อให้ดูแล กระแสไฟฟ้าในพื้นที่ให้มีความเสถียรมากขึ้น 3. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง นักเรียนนะครับในกรณีที่ นักเรียนขาดเรียนบ่อยหรือไม่เข้าเรียนออนไลน์หรือไม่ส่งงานในระบบ on demand โดยการเยี่ยมบ้านออนไลน์และก็ onsite เพื่อร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา ซึ่งก็พบว่าหลังจากที่เรา ได้คุยกับผู้ปกครองแล้วนะครับนักเรียนก็มีความตั้งใจเรียนและก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับประเด็นที่ 4 ในกรณีที่ เด็กที่เรียนไม่ทันเพื่อนที่เกิดจากหนึ่งกระแสไฟฟ้าขัดข้องหรือระบบอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนั้นนะครับ โรงเรียนก็แก้ไขปัญหาโดย คุณครูผู้สอนนะครับได้จัดทำคลิปวิดีโอในชั่วโมงนั้นนะครับเพิ่มลงไปยังกลุ่มไลน์เพื่อให้เด็กได้ศึกษาได้ทันเพื่อนครับสวัสดีครับ